สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่กลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะสำหรับหวยลาวโดยเฉพาะนะครับ งวดนี้เป็นงวดประจำวัน จันทร์นะยี่สิบสี่ เมษายนนะฮะสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นก็ปรากฏได้ตามภาพนะฮะเด่นสอง สาม เจ็ด แปด เก้านะครับ จับชุดสามตัวนะฮะห้า สาม เก้า ห้า สาม แปด ศูนย์ สาม เจ็ด นะครับสามชุดนี้เป็นตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนชุดรองนะฮะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม หก เก้า สาม เจ็ดครับ ส่วนชุดสองตัวนะสาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สามชุดนี้เป็นตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนชุดรองนะสอง เจ็ด สอง แปด และสอง เก้าครับผม ต่อไปก็เป็นเลขสองตัวหน้านะงวดประจำวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเด่นเจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง หก จับชุดนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด หก ตัวเน้นตัวเจาะนะเจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ และแปด หนึ่งครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ไม่ต้องกดแชร์นะ กดไลค์เพื่อเป็นให้การให้กำลังใจให้กับผมนะ ส่วนกดติดตามก็ก็กดติดตามด้วยเพื่อจะได้ ลงคลิปจะได้รับรู้อย่างรวดเร็วนะฮะ อีกอย่างหนึ่งต้องต้องกดกระดิ่งให้ด้วยเพราะว่าเป็นการแจ้งเตือน เมื่อนำข้อมูลมาลงแล้วท่านได้รับ ข้อมูลไปอย่างรวดเร็วนะครับโดยมีการแจ้งเตือนนะครับ อี พี นี้ก็ขอรบกวนเวลากับทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม